Tell me what you're looking for. Yeah, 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 yeah. Do you love me? Do you love me?
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง แอล ดีไซน์ดวงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะมี เป็นผลอย่างไรนะครับ จะประสบพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ ชาวราศีธนูนั้นจะมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว ดาวพฤหัสนั้นตอนนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ได้โคจรมาอยู่ที่ราศีเมษซึ่งเป็นเรือนปุตตะของชาวราศีธนู เรือนปุตตะนั้นหมายถึงการเสี่ยง การเริ่มต้นใหม่ การริเริ่ม เริ่มคิด เริ่มทำ เริ่มลงทุน เริ่มกระทำในสิ่งใหม่ นะครับ แล้วก็เจ้าเรือนปุตตะเนี่ยดันได้มาอยู่ในเรือนกระดุมพระของชาวราศีธนูด้วย นั่นหมายความว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยชาวราศีธนูเนี่ยจะมีโชคจากการเสี่ยง จากการลงทุนนะครับ จากการทำ เรื่องใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ขึ้นมาแล้วเกิดเป็นผลกำไรได้เป็นผลตอบแทนกลับมา สำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการมีโชคลาภด้วย โชคลาภจากการเสี่ยง ถ้าเสี่ยงแล้วผลตอบแทนนั้นกลับมาเป็นเงินนั้นก็คงหนีไม่ได้ ไม่พ้นในเรื่องของ การเสี่ยงโชค ดาวพฤหัสนั้นได้ตำแหน่งราชาโชค ส่วนดาวอังคารนั้นได้ตำแหน่งมหาอุด การเสี่ยงนั้นจะทำให้ได้เงินกลับมาค่อนข้างที่จะมากนะครับ เป็นเรื่องที่น่าพอใจ รวมถึงตรงราศีมังกรนั้นจะมีดาวอังคารกุมกับดาวศุกร์ด้วย ดาวศุกร์นั้นน่ะมาจากเรือนลาภะ ซึ่งหมายถึงโชคลาภเลยแหละ ความสำเร็จเลยนะครับ เดือน กุมภาพันธ์เนี่ยจึงเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะส่งผลดีให้กับชาวราศีธนูในเรื่องของการเงิน การลงทุน การเสี่ยง ดาวพฤหัสนั้นกุมกับดาวเกตอยู่ด้วย เป็นการเสี่ยงที่ลงทุนเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศนะครับ การได้เงินจากต่างประเทศก็จะเกิดขึ้นด้วยในธุรกิจของชาวราศีธนูที่มีความเกี่ยวพันกับในเรื่องของการต้องติดต่อกับชาวต่างชาติ ติดต่อกับธุรกิจที่ อยู่ต่างประเทศเนี่ยจะทำให้เกิดผลกำไรกลับมาที่ค่อนข้างที่จะดีงาม มาถึงเรื่องการเงินของชาวราศีธนูกันบ้างครับ การเงินของชาวราศีธนูนั้นมีความเกี่ยวพันกับ เพื่อนฝูงสังคม นั่นหมายถึงว่าการเงินของชาวราศีธนูนั้นน่ะจะเป็น แคชโฟลว์ที่ดีอยู่ในสภาพคล่องที่ดีนะครับ เงินถูกใช้จ่ายออกไปในหลายส่วน เสร็จแล้วก็จะได้กลับคืนมา การเงินมีการต่อยอด มีการนำออกไปใช้จ่ายในหลายทิศหลายทางหลายธุรกิจ เพราะว่าในช่วงเนี้ยเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีธนู ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีเรื่องของการติดต่อ ให้ชาวราศีธนูนั้นน่ะมีโอกาสได้ใช้เงินหลายทาง เอาไปทำในธุรกิจต่างๆนานา ซึ่งจะมีมากกว่า สองถึงสาม ธุรกิจ ชาวราศีธนูที่มีหลายอาชีพก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นๆ เพราะว่าจะมีช่องทางให้รายได้นั้นเข้ามาหลายทาง เมื่อมีรายได้เข้ามาหลายทางแล้วแน่นอนย่อมมีอุปสรรคและปัญหามาร่วมด้วยเหมือนกัน เพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วยเช่นกัน ในช่วงเวลาของในที่มีรายได้เข้ามาหลายทางเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีการหมุนเงิน มีการแก้ปัญหาทางด้าน การเงินด้วยเช่นกัน ไม่ได้มีแต่ว่าเงินเข้าอย่างเดียวเงินออกก็มี เดือนกุมภาพันธ์นี้จึงเป็นเดือนที่ชาวราศีธนูนั้นหมุนเงินเป็นอย่างมาก มาถึงเรื่องของการงานบ้างครับ การงานของชาวราศีธนูเป็นช่วงเวลาที่ได้ติดต่อหลายคนได้ทำงานร่วมกับเพื่อน ได้ทำงานกันเป็นกลุ่ม และจะต้องมีการเจรจาสมาคมมีการประชุมอยู่บ่อยครั้ง เป็นเดือนแห่งการนัดหมายเพื่อที่จะไป present งาน ไปนำเสนองานตามองค์กรต่างๆ และเป็นช่วงเดือนที่ได้รับการนัดหมายจากหลายๆองค์กรที่คุณได้นัดหมายไว้ ก็จะเป็นเดือนแห่งการที่ได้เข้าไปนำเสนอ present และมีแนวโน้มว่าจะเป็นการ present ที่เกิดผลสำเร็จด้วยในสำหรับในเดือนนี้ เป็นเดือนแห่งการที่คุณมีทักษะในการเจรจา เป็นที่ประทับใจต่อผู้คน มีชั้นเชิงในการเจรจาต่อรองชั้นเลิศ สามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจให้กับคนที่คุณไปนำเสนอ ไปขายงาน ไป present งาน แล้วเขาฟังแล้วเกิดความประทับใจ การแก้ปัญหาในการเจรจางานในแต่ละครั้งคุณสามารถทำได้ดี และคุณมีพรสวรรค์ทางด้านนี้อยู่แล้วในเรื่องของการเจรจาในการนำเสนอย่อมเป็นเดือนที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการนำเสนองานการ present งานแล้วเป็นผลสำเร็จดีนำมาซึ่งการทำงานร่วมกัน และมีการขยายงานให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ส่วนคนที่รองานอยู่แล้วเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนงาน รอคอยงานว่า จะได้ทำงานเมื่อไหร่นั้น เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่คุณจะต้องคอยถามเพื่อนของคุณเพื่อนที่คุณเคยทำงานด้วยหรือว่าเพื่อนที่คุณรู้จัก พอที่ให้เขาจะแนะนำงานให้คุณได้บ้าง แล้วการทำงานกับเพื่อนหรือการติดต่อเพื่อนนั้นจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้คุณจะได้รับการแนะนำจากเพื่อนให้ไปทำงานด้วยกันหรือจะเป็นการแนะนำงานแล้วคุณไปสมัครงานตามที่เพื่อนคุณได้แนะนำนั้นจะเกิด ผลสำเร็จในการติดต่องานในเดือนนี้ เพื่อนเพื่อนเพศตรงข้ามของคุณจะเป็นคนชี้นำงานให้คุณได้ไปทำหรือว่าคุณจะเป็นฝ่ายติดต่อหาเพื่อนก็ควรจะเป็นเพื่อนที่เป็นเพศตรงข้ามของคุณก็จะสามารถชี้นำงานให้คุณสามารถไปสมัครได้แล้วเป็นผลสำเร็จ มาถึงเรื่องคู่กันบ้างครับเป็นช่วงเดือนที่ชาวราศีธนูจะควงคู่ของคุณไปทำกิจกรรมกับเพื่อนไปปาร์ตี้ไปเข้ากลุ่มมีการติดต่อไปมาหาสู่ระหว่างเพื่อนของคุณแล้วก็เพื่อนแฟนของคุณด้วยไปการไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยครั้งในเดือนนี้แต่ถ้าถามถึงการร่วมหุ้นลงทุนนั้นเดือนนี้จะเป็นช่วงของการระดมทุนเป็นช่วงของการไปนัดพบเจอชักชวนการเข้าร่วมหุ้นลงทุนให้เกิดผลสำเร็จให้เป็นรูปเป็นร่างแต่สำหรับคนไม่มีคู่ที่ตอนนี้ยังรอคอยความรักอยู่เป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณนั้นจะบังเกิดขึ้นจากสถานะของคำว่าเพื่อนคู่ของคุณจะมาจากคำว่าเพื่อนมีการถูกพัฒนาความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนจะเกิดการรักใคร่ชอบคอกันจากคนใกล้ๆตัวจากคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็จะมีเกณฑ์ที่จะพบรักกันเกิดการเข้าใจกันมากขึ้นก่อเกิดความรักที่ดีในอนาคต อีกมุมหนึ่งในเรื่องราวความรักของชาวราศีธนูในเดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่พบรักจากคนที่มาจากต่างประเทศก็เป็นไปได้ที่ว่าคนรักของคุณนั้นเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วอยู่ต่างประเทศก็เป็นได้ เพราะในช่วงเวลานี้เขาจะเดินทางมาพบคุณได้มาเจอกันก็จะมีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันมากยิ่งขึ้นมีโอกาสที่จะเข้าใจกันสำหรับบางดวงชะตานั้นมีความผูกพันกับคนต่างประเทศก็สามารถเป็นไปได้ว่าจะพบรักคนจากชาวต่างชาติหรือจากคนที่อยู่ต่างประเทศเดินทางมาพบคุณก็จะสามารถที่จะมีความเข้าใจกันได้และพัฒนาความรักของคุณได้ดียิ่งขึ้นไปในอนาคตขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมรับฟังมาโดยตลอดเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปในคลิปถัดไป กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
What the hell is going on down there?